โปรดสังเกตนะคะ ก้านแบนๆ กรอบกรอบอวบอวบ ดูนะคะ อยากให้เห็นชัดๆ อันเนี้ยเขาทั้งกอเลยเนาะ ฟังเสียงเด็ดนะคะ ทั้งกอเลย หญ้าสูงกว่า อ่อนๆ หยวกๆเลย เก็บเก็บเก็บมันๆ ตากล้องไม่มีเราก็ลุยเองเนาะ ดูสิพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันมืดนะ ปีนี้หญ้าเขาแรงมาก เนาะ มาเก็บหญ้าตั๊กแตนด้วยกันนะคะ หญ้าสูงกว่าหญ้าตั๊กแตนยังไม่ทันออกดอกเลยนะคะ ทั้งทุ่งนะเนี่ย จะเดินลุยเก็บยังไงนะคะ อร่อยช่วงนี้กำลังหวานๆ ดูสิ ปีนี้หญ้าแรงมาก มองไม่เห็นหญ้าตั๊กแตนเลยนะคะ เนาะ แต่ก็ลองดูตอนออกดอกอีกทีนะคะ เป็นยังไงมั่งเนี่ยแสง อ่อนๆเลย หยวกหยวกอวบอวบ ดูด้านนี้ ดูด้านนี้ดูยอดนะคะ อุ๊ย ใครมา ใครมา
Demon.
ซียูนี่
Demon.
<laughs> คนกวนมามา
Dat is die dood.
อ้าว มักซิมมาตีตุดมาม่าซะงั้น
Ja, binnen is dat daar. Daar.
ไปเรียกป้าป้ามาให้มาม่าหน่อยเร็ว
Kijk eens. Maar kijk eens.
ว้าว ได้ของเล่นนะคะ
Gemaakt.
เขมาก โอ เค
En dit is normaal hoe dat lijkt. En de achter.
แฮปปี้เพิ่งมาจาก แมคโดนัลล์
En dit een Happy Meal. En dit is de achterkant.
Happy Meal โอเค
Ah, papa.
เรียกป้าป้ามาให้มาม่าหน่อยเร็ว นะ อันนี้คือทุกที่เลยทั้งหมดเลยนะ แต่ว่ามันไม่ชัดเจนเนาะ ไม่รู้จะแหวกยังไงให้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้หญ้าตั๊กแตนล้วนๆเลย ดูนะคะ ล้วนๆเลย แต่ว่าหญ้ามันงามกว่า ดูต้นนี้ หญ้าเขางามเขาสูงกว่านะคะ เลยดูไม่ออกเลยเนาะ ยอดนี้อย่างอวบเลยอะ ดูนะคะ อย่างอวบเลย อย่างเงี้ยแซ่บๆ ตุ้ยแจ่วปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อย่างปลาส้มตำขนมจีน ได้หมดได้หมดเลยอะ ดูสิเนี่ย อย่างอวบ ใหญ่ๆ ในดงหญ้า เขากำลังจะพุ่งเนาะ อ๋อ มองไม่เห็นเห็นแต่หญ้าใช่ไหมคะ เยอะมาก สะออนกินนะคะ อย่างนี้เลย ทั้งทุ่งมีทุกมุม รออย่างเดียวรอตอนดอกออกนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ ถ้าดอกออกเขาจะแจ่มกว่าหญ้าไง ก็จะเห็นชัดเจนนะคะ จะเอายังไงให้เห็นชัดๆ สะออนเก็บลงทุ่งแบบนี้บอกเลยว่า มีความสุขที่สุดนะ กับอากาศช่วงนี้เข้าป่าเก็บผัก ลงทุ่งเก็บผัก เสียดายไม่มีหอยให้เก็บนะคะ นี่ดูมุมนี้สิ เห็นไหม ทุกที่ ทั้งทุ่ง เขาเรียกว่าทั้งทุ่งเลยนะคะ อ่อนๆ หยวกหยวก สวยงามค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยสะออนนำอยากให้ได้มาเก็บนำนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดอวบๆอ่อนๆเนาะ อันนี้สดๆนะคะ เก็บไว้ได้กินนาน ดูความอวบของยอดเขานะ ความใหญ่ ของแต่ละยอดนะคะ อย่างเลิศเลยเนาะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หญ้ามันสูงกว่า มันเลยมองไม่เห็นนะคะ ดูความอวบ มา อันนี้คือทั้งทุ่งเลยนะคะ ทั้งทุ่งเลย เลือกเก็บได้ตามใจฉันเลยค่ะ ทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอด สวยงาม ไม่มีตะกร้ากับเขาเนาะ ยายจ๋าก็ใส่ถุงแบบนี้ <laughs> มาช่วยมาเก็บหน่อยสิ
Yeah.
นี่ไง
Ini. Meta.
งามงาม มาซิมฮาลามามาโอ้เด็ดสั้นๆลูกแกกโซ โอ้โห จะให้กินทั้งเครือเลย
Yeah.
นี่ดมุดโซ นี่ดมุดกดแซ่
Yeah, it's good. It's
อันนี้
It's
มาไม่ใช่วัวนะคะ
กิน อร่อยไหม อร่อยไหม
<laughs> อร่อยครับ หวานเลยนะคะ
โอ้ไม่ชอบ
บอกเลยว่า
เยี่ย กิน
อยากให้ชิมนะคะ
กิน
อันนั้นมันแก่ไปป่ะลูก
กิน
โอ้โห ลูกบอกให้กิน
กิน กินอร่อยไหม
<laughs>
อร่อยไหม อร่อย
อร่อยลูก
โอเค
แก่นะคะ
นี่เลยตก
ทั้งทุ่งเลยพี่น้องจ๋า
โอ้
อันนี้ก็ขี้หญ้า
ไม่ใช่ขี้อ่ะไม่ใช่ขี้
ไม่ใช่ขี้หญ้า
ไม่ใช่ขี้ ไม่ใช่ขี้
ผ่านมาแล้วต้องเก็บไปกินนะคะ เนาะ มารอบหน้าก็คงจะได้เห็นดอกมาแล้วนะคะ ยังกินได้อีกสักพักหนึ่ง
It was. Oh, dat is grote best.
หวานเลย
Really?
พอแล้ว
ไอ้เจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บหมดแล้ว
เจ็บหมดแล้ว ขายหญ้านะคะ ขี้หญ้าเนาะ โอเคเนาะ วันนี้ก็พอแค่นี้เอาแค่กินนะคะ
ไม่ใช่ยังมีอีก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ารับชมรับฟังวิดีโอยายจ๋าเด้อ ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ยาตั๊กแตนนะคะ ถ้าเห็นนี่ไปลองนะ เก็บอร่อยแล้วจะติดใจค่ะ บ๊ายบาย มักซิม บ๊ายบาย
อร่อยไหม
มักซิม บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
วันนี้ก็โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้เนาะ นี่เลยนะคะ รอบนี้รอบที่3แล้วยายจ๋ามาป่าหญ้าตั๊กแตนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ รอบหน้าน่าจะได้เจอดอกเนาะ สวยงามของเขานะคะ บอกเลยว่าทุ่งนี้ทั้งทุ่ง แต่ว่าหญ้าเขาแรงมากๆเลยหญ้าสูงกว่าหญ้าตั๊กแตนดูความอวบของเขานะ อ่อนอร่อยไปกินแซ่บด้วยกันค่ะ ความสุขยายจ๋าในช่วงนี้ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้นะคะ ต้องมาเก็บ โอ้ยแซ่บทุกเมนูนะคะหญ้าตั๊กแตนของเราเนาะ บายบายนะคะ